สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเอ่อเรื่องของ Money Atlas นะครับ โดยเฉพาะข้อความที่เขาโพสต์หลังจากเพจ เพจหายไป ที่บอกว่าเมื่อเสียงเงียบของเพจเราถูกปิดลง แต่เสียงของคุณยังดังอยู่ในใจเรา
อืม ค่ะ ข้อความนี้สะท้อนตัวตนเขาได้ดีนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนกับสะท้อนมุมมองเขาเลยที่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการเงินมันมันไม่ควรจะน่าเบื่อนะ แต่เหมือนกับเอ่อถูกทำให้มันดูน่าเบื่อ ดูซับซ้อนไปหมด
ใช่ค่ะ เหมือนมันเข้าถึงยากเนาะ
ครับ เขาเลยพยายามจะเป็นเหมือนแบบแผนที่ลับให้กับคนทั่วๆไป หรือคนที่อาจจะกำลังแบบตั้งคำถามกับโลกรอบตัวเงียบๆอยู่
อืม อืม
โดยเฉพาะในวันที่ตลาดมันผันผวนหนักๆ หรือวันที่แบบข้อมูลข่าวสารมันดังไปหมดเลย จนแยกไม่ออกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งประเด็นสำคัญเลยก็คือเพจของเขาเนี่ยเอ่อถูกปิดไปแบบค่อนข้างกระทันหันเลยนะคะ คือตามข้อมูลที่ได้มาเนี่ยบอกว่าไม่มีเสียงเตือน ไม่มีคำอธิบายใด ๆ ทั้งสิ้น
โห แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย
ใช่ค่ะ เหลือทิ้งไว้แค่ก็คือความเงียบจริง ๆ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันก็ยิ่งตอกย้ำความจริงที่ว่าเออการที่เราฝากทุกอย่างไว้กับแพลตฟอร์มเดียวเนี่ย
มันเสี่ยงมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันมีความเสี่ยงสูง หรืออย่างที่แหล่งข้อมูลเขาใช้คำว่า ต้องเจอกับอัลกอริทึมที่ไว้ใจไม่ได้นั่นแหละค่ะ
อืม ครับ
แต่มันก็น่าสนใจนะคะ เพราะมันกลับไปเชื่อมโยงกับความเชื่อหลักของ Money Atlas เองที่เขาบอกว่าคนที่ฟังโลกเป็นเนี่ย จะยังหาทางไปต่อได้เสมอ
อ๋อ
ค่ะ แม้ว่าจะอยู่ในความมืดหรือเจอความไม่แน่นอนอะไรก็ตามคำว่าฟังโลกเป็นในที่นี้คือ ดูเหมือนเขาจะหมายถึงความสามารถในการมองทะลุเสียงรบกวนต่างๆนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ไปจับสัญญาณที่มันเป็นของจริง หรือเห็นรูปแบบอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ มากกว่าแค่การตามข่าวรายวันไปเรื่อยๆนะคะ
น่าสนใจมากอะครับ แนวคิดเรื่องการฟังโลกให้เป็นเนี่ย แล้วพอเขาเจอกับกับความเงียบที่เหมือนถูกบังคับให้เจอแบบนี้ เขาพลิกสถานการณ์ยังไงต่อครับ มีการเคลื่อนไหวอะไรที่เป็นรูปธรรมออกมาบ้างไหมครับ
เขาสร้างกลุ่มลับ Money Atlas Community ขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้เป็นการตอบสนองโดยตรงเลยนะ
อ๋อ เป็นกลุ่มลับเลย
ใช่ค่ะ โดยเขาให้คำนิยามว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย หรือว่าเป็น safe space สำหรับคนที่ต้องการทำความเข้าใจเอ่อโครงสร้างเบื้องหลังเงินจริง
โครงสร้างเบื้องหลังเงิน อันนี้สำคัญนะครับ มันหมายถึงอะไรที่ลึกกว่าแค่ราคาขึ้นลงหรือเปล่าครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ คือมันหมายถึงการมองให้ลึกลงไปถึงกลไกจริง ๆ ที่มันขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ผิวเผินที่เราเห็นตามหน้าข่าวทั่วไป
ครับผม
ในกลุ่มนี้เนี่ยตามข้อมูลที่เขาระบุไว้ก็จะเน้นการวิเคราะห์ตลาดจากไอตัวโครงสร้างที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ มีการแลกเปลี่ยนกลยุทธ์กันแบบ แบบคนที่ลงสนามจริงทำจริง ไม่ใช่แค่วิเคราะห์บนหน้ากระดาษ
อืมอืม
แล้วก็มีการใช้เครื่องมืออย่าง เอ ไอ หรือองค์ความรู้ต่างๆ เนี่ยมาช่วยกันถอดรหัส ช่วยกันเปิดแผนที่เศรษฐกิจที่มันซับซ้อน
เหมือนกับสร้างเครื่องมือสร้างความเข้าใจกันเองในกลุ่มเลย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือเขาบอกว่าเป็นพื้นที่เชื่อมโยงคนที่กล้าถามคำถามยาก
อืมคำถามที่ปกติอาจจะไม่มีใครกล้าถามหรือไม่มีที่ให้ถาม
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ ที่ปกติอาจจะไม่มีพื้นที่ให้ถามหรือถามไปก็อาจจะไม่มีใครอยากตอบ แล้วเขาก็ยังอ้างอิงแนวคิดที่ว่าเงินมันไม่เคยหายไปจากโลกนี้ แต่มันเปลี่ยนที่ซ่อนตลอดเวลา
อ๋อ
ซึ่งกลุ่มนี้ก็เหมือนเป็นที่รวมพลของคนที่แบบเออมาช่วยกันตามล่าหาที่ซ่อนเงินนั่นแหละค่ะ
ฟังดูเหมือนกับว่าเขากำลังดึงอำนาจในการเข้าถึงความรู้หรือการตีความเนี่ย กลับมาจากอัลกอริทึมที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย มาสู่มาสู่มือของชุมชนเองโดยตรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นการสร้างพื้นที่ที่เน้นการคุยกันแบบลึกๆหน่อย ต่างจากที่เราเห็นในสื่อกระแสหลักที่บางทีก็เน้นแต่ความเร็วความไวหรือความดังเขาว่า
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการย้ายองค์ความรู้ แล้วก็เหมือนย้ายสนามฝึกด้วยนะ จากที่เคยต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มข้างนอก มาอยู่ในมือของเรา คือหมายถึงสมาชิกในชุมชนโดยตรงเลย
ครับ
มันก็เป็นการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อให้เกิดการคุยกันแบบลึกซึ้งอย่างที่ว่าจริง ๆ ห่างไกลจากสิ่งที่แหล่งข้อมูลเขาเรียกว่าข่าวโหนกระแสหรือสื่อเสียงดังทั้งหลาย
อืม อืมทำให้การสนทนามันมีคุณภาพมากขึ้น
ใช่ค่ะ มันเลยกลายเป็นการรวมตัวของคนที่เห็นตรงกันว่า เออ การมองโลกผ่านเงินเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะ แต่มันเป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ในการทำความเข้าใจโลก
ครับ
แล้วก็มีประโยคทิ้งท้ายจากแหล่งข้อมูลที่เอ่อคมคายมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเสียงของความเข้าใจไม่ดัง แต่มันอยู่ได้นาน
โอ้โห ประโยคนี้ทิ้งท้ายได้แบบน่าคิดตามจริง ๆ นะครับ เสียงของความเข้าใจไม่ดังแต่มันอยู่ได้นาน มันทำให้เราต้องกลับมามองยุคสมัยที่เราอยู่เลยนะ
ใช่เลยค่ะ คือมันนำไปสู่คำถามที่อาจจะใหญ่ขึ้นไปอีกว่า ในยุคที่ข้อมูลมันท่วมท้นมากๆแบบนี้ แล้วความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มสาธารณะต่างๆ ก็อาจจะอืมไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
ชุมชนแบบปิดที่อาจจะดูเงียบกว่าก็จริง แต่ว่ามีความเข้มข้น มีการมุ่งเน้นเฉพาะทางเนี่ย มันจะกลายเป็นหนทางใหม่ ในการเก็บรักษาหรือต่อยอดความเข้าใจเชิงลึกที่แท้จริงได้หรือเปล่า
อืมเป็นไปได้นะครับ
แล้วถ้ามองในระดับบุคคลล่ะคะ ทักษะสำคัญในยุคนี้อาจจะไม่ใช่แค่การหาข้อมูลให้เร็วที่สุดแล้ว แต่คือการฝึกฝน การฟังโลกให้เป็น อย่างที่ Money Atlas เขาว่าไว้
อืม จะฝึกยังไง ท่ามกลางเสียงดัง ๆ หรือแม้แต่ในความเงียบ
นั่นน่ะสิคะ เราจะพัฒนาทักษะนี้ได้ยังไง ท่ามกลางเสียงรบกวนมากมาย หรือแม้กระทั่งในความเงียบที่เข้ามาแทนที่ อันนี้ก็เป็นเหมือนคำถามปลายเปิดที่น่าจะกระตุ้นให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ